Innovation Spotlight อี พี สิบห้า Digital Transformation in Energy Industry Part ทรี เศรษฐกิจโลกในยุคปัจจุบันยังคงพึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิลและแร่ธาตุหายากอย่างมากในการผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และพลังงาน แต่อย่างไรก็ตามการพึ่งพานี้มีต้นทุนทางสิ่งแวดล้อมที่สูงมาก สร้างผลกระทบต่อทรัพยากรป่าไม้และการปล่อยมลภาวะ ผลกระทบนี้รุนแรงที่สุดต่อประเทศกลุ่มเปราะบาง เช่น ประเทศกำลังพัฒนาที่เป็นแหล่งเหมืองทรัพยากร โรงงานอุตสาหกรรม และแหล่งทิ้งขยะ ชุมชนเหล่านี้เผชิญกับสภาพอากาศที่แปรปรวน ภัยแล้ง ภัยน้ำท่วม และสารเคมีปนเปื้อน เพื่อตอบสนองความต้องการพลังงานที่เพิ่มสูงขึ้น เราต้องมองหาแหล่งพลังงานสะอาด และหันสู่เศรษฐกิจหมุนเวียน หรือ Circular Economy ที่ใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด และลดการสร้างขยะ เศรษฐกิจหมุนเวียนมุ่งเน้นการใช้ทรัพยากรให้มีประสิทธิภาพสูงสุด และรักษาทรัพยากรให้อยู่ในระบบการผลิตให้นานที่สุด เพื่อลดของเสีย เทคโนโลยีสีเขียว หรือ Clean Tech กำลังเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรม ช่วยสร้างการผลิตที่สะอาดขึ้น และการเติบโตที่ยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นการจัดการน้ำ การดักจับคาร์บอน หรือการลดคาร์บอนฟุตปรินท์ การบรรลุเป้าหมายเศรษฐกิจหมุนเวียนต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกส่วนในห่วงโซ่คุณค่า เพื่อเปลี่ยนวิธีการดำเนินธุรกิจ และสร้างนวัตกรรมเพื่ออนาคตที่ยั่งยืน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตาม Innovation Spotlight เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนวัตกรรมใหม่ๆ ที่จะพลิกโฉมโลกของคุณ